สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู ซี่โครงหมูตุ๋นซีอิ๊วดำเห็ดหอมกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนี่ค่ะ ซี่โครงหมู เห็ดหอม ซอสฝาเขียวปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว กระเทียม รากผักชี นี่รากผักชีนะคะแล้วนี่น้ำตาลปี๊บ นี่ซีอิ๊วดำแล้วก็ พริกไทย พริกไทยเม็ดสีดำก็ได้สีขาวก็ได้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไป ทำกันนะคะ แล้วก็ลงกระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเราไม่ต้องผัดจนเหลืองค่ะ ใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ อันนี้ต้องผัดให้ซี่โครงหมูเขา ตึงๆหน่อยค่ะ เนื้อตึงๆ บางคนเขาก็ไม่ผัดค่ะ เขาต้มเลยค่ะ ต้มเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ป้านิดจะใช้ผัดค่ะ แล้วก็จะหอมกระเทียมด้วย กระเทียมเราก็ไม่ต้องผัดจนเหลืองไหม้ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม อันนี้ซีอิ๊วขาว อันนี้ซีอิ๊วดำ อันนี้จะใช้น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนก็จะเดือดเร็ว ใส่น้ำเยอะหน่อยเดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆเขาก็จะงวดแห้งไปเองค่ะ ใช้น้ำร้อนก็เดือดเร็วหน่อย ก็ใส่พริกไทย เม็ดพริกไทยดำ รากผักชี ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ดูหน่อย โอ้ย หมูตุ๋นซีอิ๊วดำเห็ดหอมของเราก็สุกแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ กระดูกเขาก็เริ่มร่อนแล้วค่ะ กระดูกเริ่ม ร่อนออกมาแล้ว น่ากินมาก หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ